สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอามื้อนี้ยัดจะพามาตามแนวทางอ่ะกันนะพี่น้องเนาะแนวทางกันนะครับผม แนวทางของหวยรัฐบาลไทยกันพี่น้องที่ครับผม สูตรอ้าวสูตรคัมภีร์โบราณเอาสูตรคัมภีร์เงินล้านนะพี่น้องนะเอาสูตรคัมภีร์เงินล้าน สูตรหนึ่งสูตรสองมีอยู่สองสูตรพี่น้องที่ครับผมอ่ะบนล่างกันนะพี่น้องเนาะสูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับอ่ะของงวดประจำวันที่สิบหกนะครับผมสิบหกมิถุนายนนะครับหกหกกันเด้อพี่น้องที่ครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับสูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับผมอ่ะมาเบิ่งกันครับสูตรคัมภีร์เงินล้านจะแตกต่างกันไดอ่ะมาแปลกๆกันพี่น้องที่ครับผมอ่ะงวดนี้สูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับเอามีอยู่สองสูตรพี่น้องมาร่วมกันนะครับสูตรคัมภีร์เงินล้านมีสองสูตรนะครับของอ่าของปู่ขุนนะครับปู่ขุนเด้อพี่น้องที่ครับผมปู่ขุนนะครับปู่ขุนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสูตรคัมภีร์อ่าเงินล้านนะครับผมมีสองสูตรนะครับนะครับผมสูตรแรกนะครับวิ่งบนล่างเหมือนกันพี่น้องอ่าสูตรที่หนึ่งนะครับผมสูตรหนึ่งนะครับผมอ่าสูตรหนึ่งนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งวิ่งนะครับ สูตรหนึ่งวิ่ง วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรหนึ่งให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว นะครับ อ่ะมาแปลกๆกันสักนิดนึงนะพี่น้องเนาะ นะครับ ปูกระสันหามาพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ครับผม เปิดคัมภีร์ใส่เลยว่าท่านปูว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ขุนเปิดคัมภีร์ใส่เลย สูตรคัมภีร์เทวดาว่าท่านสูตรนี้ เดินดีว่าท่านปูว่านะครับเดินดี เอาฉะนั้นจะเดินดีจะมาตัวไหนมาเบิ่งกันครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันนะครับผม จับคู่กันไปเลยพี่น้องสิ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง อ่าวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์แต่ จับคู่บ่ติดศูนย์ เอ้สูตร นะครับสูตรของปูกันนะครับแอกกังงงคือกันนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันครับผมปูจับคู่ให้รถพี่น้อง จับคู่ให้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ จับคู่รถพี่น้อง หกหนึ่งนะครับ หกห้า หกเจ็ด สองเก้า หกเก้า เก้าห้า สองห้านี่ครับคือสูตรที่หนึ่ง นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรที่หนึ่งจับคู่กันนะครับผม แต่ว่าวิ่งศูนย์พี่น้องวิ่งศูนย์แต่เป็นยังปูคือจับคู่ให้ติดหก อ่ะแสดงว่า ปูให้เน้นที่วงกลมให้ที่ หกหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี หกหนึ่ง ตัวร่องก็คือ หกเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ๋อเลขติดไม่เลขติดพร้อมพี่น้อง อ่ะเลข เลขติด เลขติดนะครับ มีสอง มีหกมีเก้านะครับผมนี่คือเลขติดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขติดของปูกันนะครับ มีสองมีหกมีเก้าปูได้วิ่นได้นี่นะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือสูตรที่หนึ่ง อ่ะทีนี้มาเบิ่งสูตรที่สองพี่น้อง เอฟ ซี เห็นงงบ่พี่น้อง อ่ะมีสองสูตร สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรคัมภีร์เทวดามีหนึ่งมีสองนะพี่น้องอ่ะมีหนึ่งมีสอง สูตร อ่ะโอ้ยเนาะครับผมสูตรที่สอง นะครับ <laughs> อ่ะสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สอง นะครับ อ่าเลขติดนะครับ เลขติด เลขติดบอล่อคือบนล่างนะพี่น้องที่ครับผม หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมหนึ่งกับเจ็ดด้วยพี่น้อง นี่ครับ นี่คือสูตรที่สอง ของปู่ขุนนะครับ เลขติด เลขวิ่ง นะครับ เอา มันเป็นเลขวิ่งโอ้ยสับสนนะพี่น้องที่ครับผม อ่ะ เลขติด บ่แม่นพี่น้องที่ข่าวออกซะ นะครับเลขติดของปู อ่าก็มี สอง มีหนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด ให้แอดก็งงเหมือนกันนะพี่น้อง อ่าเลขติดนะครับผม อันนี้บ่แม่นนะพี่น้องขาออกนะครับผม นะครับ ขาออกนะครับ วิ่งนะครับผมปูให้วิ่ง วิ่งหนึ่ง กับเจ็ดนะครับผมหนึ่งกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับปูวิ่งหนึ่งกับเจ็ด นะครับ สูตรที่สองนะพี่น้องสูตรที่สองวิ่งหนึ่งกับเจ็ด จับคู่นะครับ วิ่งในนี่ก็ได้พี่น้องสี่ปูวิ่งในหันละ ก็คือมีหนึ่งศูนย์เอาเอามาพี่น้อง เปลี่ยนมือกันนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ นี่ครับ คือสูตรที่สองมีสองสูตร สูตรคัมภีร์เทวดามีสองสูตร เยอะไปไหมพี่น้องซี่ครับผมอ่าเยอะไป อ่าของปู่ขุนนะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนให้มาอย่างนี้ก็เปลี่ยนแปลงของปู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปู่ให้มาอย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวปู่ขุน สูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับ พี่น้องสูตรคัมภีร์เงินล้าน สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ พี่น้อง สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ ผมอาแอดวงกลมให้สูตรก็ได้ ครับสูตรหนึ่งสูตรสองกันนะครับ เอาปูให้เน้นตัวใดสูตรที่สองนะครับ ผม เน้นเจ็ดศูนย์ตัวเดียวนะครับ ผม อันนี้ก็คือตัวร่องหนึ่งศูนย์นะพี่น้อง นี่ครับ สรุปแล้วสูตรคัมภีร์เทวดานะครับ พี่น้อง อ่าสูตรสูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับ สูตรคัมภีร์เงินล้านของปู่ขุน อ่าเน้นบนหกหนึ่ง อ่าสูตรที่หนึ่งเน้นหกหนึ่ง รองหกเจ็ด สูตรที่สองเน้น เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่ครับคือ ของปูนี่มีสูตรหนึ่งสูตรสองพี่น้องที่ครับผมสูตรคัมภีร์เทวดา มีสูตรหนึ่งสูตรสองให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเอาครับพี่น้อง เข้าใจว่าครับพี่น้องว่าเข้าใจกะ เอาตามที่ตัวเน้นกันแล้วกัน <laughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะ ขอให้โชคมันกันครับ